จังหวัดอุบลราชธานี Kick Off โครงการส่งเสริมการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้
ปัตย์มากันจากหลายจังหวัดของ
ชมรมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการส่งเสริมการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ที่โรงแรมกิจตรงวิวรีสอร์ทโดยมีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานโดยมีผู้แทนหน่วยงานจากภาครัฐผู้แทนจากภาคเอกชนเจ้าของสถานประกอบการสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับคนพิการผู้ดูแลคนพิการผู้ช่วยคนพิการและคนพิการเข้าร่วมทั้งนี้ด้วยกระแสพัฒนางานด้านคนพิการระดับสากลและแนวโน้มนโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการขับเคลื่อนดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขตามความเหมาะสมโดยได้กำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนงานหลายมิติสำหรับประเทศไทยได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับเป็นกฎหมายที่เอื้อต่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทั้งในด้านการกำหนดมาตรการการสร้างกลไกเพื่อการคุ้มครองคนพิการในเชิงนโยบายไว้ในกฎหมายเพื่อให้คนพิการได้รับสิทธิ์และโอกาสการคุ้มครองจากรัฐโดยเฉพาะมาตรา ยี่สิบ ให้คนพิการได้สามารถเข้าถึงและประโยชน์ได้จากบริการต่างๆจากสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลือจากรัฐทั้งในเรื่องฟื้นฟูสมรรถภาพโดยกระบวนการทางการแพทย์การศึกษาอาชีพและสวัสดิการสังคมขจัดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมการยอมรับและมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมการจัดสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ปราศจากอุปสรรคคนพิการเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิตามกฎหมายที่กำหนดชมรมคนพิการทางการเคลื่อนไหวทางร่างกายจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ภาครัฐเอกชนตระหนักถึงการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกอีกทั้งเพื่อให้คนพิการมีความรู้เกี่ยวกับสิทธิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการสามารถออกมาสู่สังคมและมีส่วนร่วมกิจกรรมกับคนทั่วไปได้